You and Lisa speak English or Thai?
We speak in Thai.
จากวิดีโอคอล fansign ของหนุ่มเตนล์ wayv ค่ะ ได้มีแฟนคลับทั้งไทยแล้วก็ต่างชาตินะคะ ต่างก็ถามคำถามเขามากมายค่ะ ว่าเอ๊ะทำไมนะคะหนุ่มเตนล์ค่ะถึงได้ไปเต้นที่ตึก YG กับน้องลิซ่านะคะ แล้วไปแล้วเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างนะคะ หนุ่มเตนล์กับลิซ่าเนี่ยใช้ภาษาอะไรนะคะในการคุยกันค่ะ จะเป็นไทยหรือว่าเกาหลีนะคะ ก็อย่างที่ต้นคลิปนะคะได้ยินไปค่ะ หนุ่มเตนล์บอกว่าใช้ภาษาไทยนะคะ คุยกันกับลิซ่าค่ะ ก็สืบเนื่องจากนะคะหนุ่มเตนล์ wayv ค่ะ เจ้าของเพลง Kickback นะคะเล่าค่ะว่าลิซ่านะคะกับเขาเนี่ยอยู่ในไลน์กลุ่มคนไทยด้วยกันนะ แล้วลิซ่าก็จะต้องไปสอนเด็กฝึกใน Youth With You 3 ด้วยเพลง Kickback ของเขานะคะ ก็เลยอยากจะให้เขาค่ะที่เป็น original นะมาช่วยสอนท่าเต้นนะคะ แน่นอนค่ะว่าก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ เตนล์นั้นเต็มใจที่จะไปสอนอยู่แล้วนะคะ และตอนแรกค่ะลิซ่าก็บอกว่าอยากจะไปที่ตึก SM นะ คือพูดง่ายๆว่าก็จะไปซ้อมเต้นที่นั่นนะคะ แต่ว่าหนุ่มเตนล์ค่ะบอกว่าไม่เป็นไรว่างอยู่นะ เดี๋ยวก็จะไปซ้อมเต้นที่ YG แทนค่ะ ซึ่งลิซ่าเองก็เคยไปเต้นที่ SM มาแล้วนะคะในปีคศ 2016 ค่ะ ซึ่งก็น่าจะเป็นจากงานนี้นะ ดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยอยากจะเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ แล้วก็ไปที่ YG แทนค่ะ แล้วก็มีนะคะแฟนคลับอีกคนค่ะ ก็ถามหนุ่มเตนล์ว่าไปที่ตึก YG เนี่ยโอเคหรือเปล่านะ เพราะว่าหนุ่มเตนล์ก็เป็นไอดอลเหมือนกันนะคะ แต่ว่าอยู่คนละค่ายกับลิซ่าใช่ไหมเตนล์ก็อยู่ SM ในขณะที่ลิซ่าก็อยู่ YG แบบนี้ค่ะ ซึ่งหนุ่มเตนล์นะคะก็บอกว่าก็โอเคนะ ไม่เป็นอะไร ไม่ได้รู้สึกอะไร คือไม่ได้สนใจตรงนั้นนะ คือต้องไปทำสิ่งที่ถูกต้อง ก็คือการไปฝึกซ้อมกับลิซ่านั่นเองนะคะ แล้วแฟนคลับค่ะก็เลยถามอีกว่าตอนที่เตนล์กับลิซ่าเนี่ยอยู่ด้วยกัน2คนเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยคุยภาษาอะไรกันนะ ซึ่งเตนล์ค่ะก็บอกว่าก็คุยภาษาไทยอะไรแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะแฟนคลับก็เลยบอกว่านะคุณรู้หรือเปล่าเนี่ยหลังจากที่คลิปเนี่ยมันถูกเผยแพร่ออกไปนะ ชื่อของคุณเนี่ยก็อยู่ในคำค้นหายอดนิยมในเว่ยป๋อกันเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งหนุ่มเตนล์ค่ะก็ตอบว่าโอ้ขอบคุณนะ เราต้องขอบคุณเหล่าซือลิซ่าค่ะ ซึ่งเตนล์เองนะคะก็บอกว่าลิซ่านั้นหัวไวมากๆเลยนะคะ เพราะว่าไปสอนกันแค่ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะลิซ่าก็เรียนรู้ท่าเต้นได้หมดเลยค่ะโหเก่งมากๆเลยนะลิซ่าแล้วก็เตนล์ค่ะก็น่ารักมากด้วยนะคะ เรียกว่าเป็นมิตรภาพของ2ไอดอลค่ะ คนไทยที่อยู่ในต่างแดนด้วยกันเลยนะคะ น่ารักจริงๆเลยค่ะแอดก็เอามาแปลเพิ่มนะ เพราะว่าแฟนคลับก็เริ่มมีมาปล่อยคลิปนะที่เขาได้ไปงาน fansign ออนไลน์กัน แล้วมีการพูดคุยกันนะคะ ก็เลยเอามาแปลเพิ่มให้ฟังนะคะ แต่แหมเสียดายอยู่อย่างหนึ่งนะ แฟนคลับไม่ได้ถามนะคะ ว่าไปที่ห้องซ้อมของ YG เนี่ย แล้วรู้สึกยังไงนะคะ ถ้าเทียบกับห้องซ้อมของ SM ค่ะแอดก็เอามาเล่าสู่กันฟังค่ะ ก่อนจบคลิปก็อีกเช่นเคยนะคะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า